สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้มาพบกับพวกเราช่อง
แดกไปทั่ว
แดกไปทั่วครับผมวันนี้เราจะมาแดก
สุกี้พริกนรกครับ
ครับผมบอกเลยว่าแดกอย่างเดียวมันไม่ใช่เราครับผมบอกเลยว่าพวกเรามีเกมมาเล่นเป็นกติกาแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับผมซึ่งแก๊งเป็นคนเหนือและผมเป็นคนใต้ศึกนี้ มาดูกัน
ดูว่าใครจะกินเผ็ดได้เยอะกว่ากันครับ
ใช่ ใช่ครับผม โดยเรามีกติกาดังนี้นะครับผมแก้วนี้จะเป็นแก้วที่วัดดวงชะตานะครับผมว่าสมมุติว่าแก๊งจับได้1 ถึง 3บอกเลยก็กินตามคำนะครับผม
ใช่ครับใครโดนหมายเลขอะไรคนนั้นอ่ะก็ต้องกินตามคำจะกินจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมแพ้นะครับ
กิน ครับผมถ้าทุกคนอยากรับชมแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมไปชมกันเลย
พัมพะระดำพัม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 พะดำพัมพัมพะดำพัมพัมพะดำพัมพัมพัม
A few minutes later.
ครับผมตอนนี้พริกนรกของเราเสร็จแล้วทำการเทลงไปในหม้อครับผม เทเสร็จแล้วก็คนสิครับคนสิครับ โอ้โหเหี้ยแดงเลย แสบตูดกันเลยทีเดียวบอกเลย คนแพร่นี่ก็บอกว่า เผ็ดได้แค่ไหนวะ
โหก็เมื่อก่อนนะครับเกิดมาออกจากท้องแม่ได้ 2 เดือนกินพริกกะเหรี่ยงเป็นเข่งนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้เอา
กินพริก กะเหรี่ยงเป็นเข่งอะครับ
โอ้ไม่อยากจะโม้
คนใต้บอกเลยเครื่องแกงเนี่ยบอกว่าพริกกินได้เป็นกิโลเลยบอกเลย
เครื่องแกงอ่ะโธ่เมื่อก่อนเอามาปั้นกินเป็นขนมแทน
โอ้โห
เอาละครับตอนนี้เราก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะมาทำการจับฉลากวัดดวงนะครับระหว่าง คนเหนือกับคนใต้ใครจะทนเผ็ดได้กว่ากัน
ครับผม
เราจะกินจนกว่าจะยอมแพ้นะครับ
คนใต้อะใจถึงไงน้อง ครับเดี๋ยวเราจะมาทายหัวก้อยกันนะครับผม
ผมขอเป็นก้อยครับ
ผมขอเป็นหัวครับผมเริ่มเลย
เดี๋ยวก็รู้
ก้อยครับผม อะไรครับผมมา
สุดยอดไปเลยครับพี่น้อง
เราจะมาลุ้นกันครับผมว่าจะได้หมายเลขอะไรครับ3ไป3 3เรียบร้อยครับผม3
เลข 3นะครับ
ผมบอกเลย
กลับบ้านกลับบ้าน
เอาเลยครับผม บอกเลย3คำครับผมนิ่มๆน้องนิ่มๆอย่าสั่นดิอย่าสั่นดิ คำแรกนะครับ เอาอีกสองคำอีกสองคำ
สุดยอดไปเลยครับพี่น้องอันนี้ผมแซง คำที่สองนะครับคำที่สอง
เป็นไงครับผมบอกความรู้สึกหน่อยครับผม เป็นไงบ้างครับผมคำที่สองนะครับ
ไม่มีครับ เฮียเพิ่งผ่านไปสองเองเหรอวะ
ร้อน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  ผมให้คุณถือเดี๋ยวผมจะจับเองครับ คนใต้เขาบอกว่าใจถึงบอกเลย
เดี๋ยวก็รู้
โอ้โห คุณดู ดวงเข้าข้างผมจัดเลยผมบอก <laughs> เดี๋ยวกินโชว์ให้ดูเลย หนึ่งคำนี่จะเอาคำเล็กคำใหญ่เพื่อน
ต้องโตต้องโต
โต เห็นพริกไหมครับเห็นพริกป่ะผมบอกเลย โอ้ย
ผ่านแล้วครับ
น้ำตาไหล
จับฉลากต่อเลยครับ
คุณเริ่มก่อน อ่ะมึงเริ่มก่อน
โอ้โห สั่นๆแบบนี้เด้งเข้ามือแบบนี้
สามไหมครับสามครับ
น่าไอ้เหี้ย
สามอีกแล้ว เอาเลยครับ
ชอบเหลือเกินเลขสามเนี่ย
อูแดงกันไปเลยครับทีเดียวผมบอกเลย
โอ้ยล่วงล่วง ผ่านมาคำแรก
อย่าช้าๆ จัดไปครับ ถ้าคุณไม่ไหวคุณก็ยอมแพ้ไหมครับคุณ ตากล้องหัวเราะเลย จัดไปซวบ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 
นี่ก็ไม่ใช่วันแม่นะครับน้ำตามาแล้วครับตอนเนี้ย โอ้โหคำที่สอง
บุญคุณมีแต่บุญคุณกำบังไว้แกง อีกหนึ่งคำครับผมอีกหนึ่งคำ
คำที่สามครับ
ซั่วไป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  บอกเลยเรื่องจับฉลากอะผมจับใบแดงมาโอ้โหไม่ต้องจับก็รู้แล้วว่าได้ใบดำ
ทำไมวะเรียนระดอ
เรียนรอดอมาครับผม
เก่งจริง
3B ครับผม 3B ผมบอกเลย
คำที่สามครับ
ผมให้คุณถืออีกคุณเอาเลข 3ให้ผมเลยก็ได้ ผมบอกเลย ใหญ่ๆแบบนี้ ใหญ่แบบนี้ โอ้โห ใหญ่กู ยิ้มหายแล้วพี่ครับ แต่เลข3นะครับเลข3
นี่ครับนี่ครับคุณโทมัสครับ
ผมสวบเร็วๆให้ดูเลย นี่ครับผมคำแรกนะครับ บอกเลยมันไม่เท่าไหร่
ไม่มีคำจะพูด
เอาสิ
เอาแล้วเอาแล้วทำไมหน้าแดงทำไมหน้าแดงครับโอ้โหคนใต้กินเผ็ดไม่ใช่เหรอครับโอ้โหไม่ได้นะครับ เอาแล้วเหงื่อไหลใครย้อยแล้ว
ต่อ เกมนี้มันยังไม่จบครับผม
คอยดูครับผมอะจะต้องเป็นหมายเลขหนึ่ง
2ครับผม
โอ้โหเลขสองครับไม่ต่างอะไรจากสามเลย
ครับไม่ต่างกับ 3 ต่อครับคุณต่อ
เราก็มาต่อนะครับ ตอนนี้เหลือแต่พริกล้วนๆแล้วนะครับ คำแรกยังไม่ผ่านไป คำสองคำสามอยู่ไหน
โอ้ย อีกหนึ่งคำครับผมอีกหนึ่งคำ ดูหน้าผมด้วยครับแดงเลยครับ
ดูหน้าผมด้วยครับแดงเลยครับ
ผมบอกเลย
A few minutes later.
อีกคำหนึ่ง ผมจับเลยผมจับเลย ผมจับเลย
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ไม่ไหวแล้ว สองครับสอง
หูดับเลยครับ ตอนนี้หูดับเลยครับ
มีคนยอมแพ้
ยอมยอมยอม ยอมยอมยอม
ก็ไม่อยากจะโม้อะครับ ก็ชนะครับ
ก็ไม่อยากจะโม้ครับ ก็ ชนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับผม บอกเลยว่า EP หน้ามีแก้แค้นแน่นอนนะครับผม